สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องราวอยู่สองเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่ควรเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกคือการเจรจาสันติภาพที่ฝั่งยูเครนบอกว่าบรรยากาศมันสร้างสรรค์มาก ดูมีความหวังมากเลย
อืม
แต่อีกเรื่องหนึ่งคือการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ใจกลางกรุงเคียฟเลย ที่แบบเผาอาคารที่พักอาศัยไปเลย
น่ากลัวมากค่ะ
ครับ แต่สองเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นห่างกันไม่ถึง 48 ชั่วโมงด้วยซ้ำ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากสำนักข่าว Associated Press หรือ AP เพื่อแกะรอยกันว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มันเป็นสถานการณ์ที่ย้อนแย้งกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือความหวังบนโต๊ะเจรจา แต่อีกด้านก็คือความจริงอันโหดร้ายในสนามรบ
ใช่เลย การทำความเข้าใจสถานการณ์นี้เนี่ย คือมันไม่ใช่แค่การดูว่าใครทำอะไรที่ไหน แต่เราต้องพยายามอ่านให้ออกว่าการกระทำที่รุนแรงแบบนี้มันกำลังพูด หรือว่ากำลังส่งสารอะไร ในช่วงเวลาที่มันละเอียดอ่อนทางการทูตมากๆแบบนี้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตรงภาพที่มันชัดเจนที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ คือภาพความเสียหายที่เคียฟในเช้าวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2025
ค่ะ
ข้อมูลจาก AP บอกว่านี่เป็นการโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่ แล้วที่น่าตกใจก็คือ เป้าหมายไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ทางการทหาร
อือฮึ
แต่เน้นไปที่อาคารที่พักอาศัยและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ซึ่งคือมันเป็นเป้าหมายของพลเรือนเต็มๆเลยครับ
การเลือกเป้าหมายแบบนี้มันมีความหมายในตัวมันเองเลยนะคะ โดยเฉพาะการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
ครับกำลังจะเข้าหน้าหนาว
ใช่ค่ะกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัว มันไม่ใช่แค่เรื่องทำให้ไฟดับหรือไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ แต่มันคือการโจมตีระบบเส้นเลือดใหญ่ของเมืองทั้งระบบเลย
โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันกระทบทั้งระบบทำความร้อน ปั๊มน้ำประปา การสื่อสาร โรงพยาบาล คือมันเป็นการโจมตีที่ออกแบบมาเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจของพลเรือนโดยตรงเลย ให้รู้สึกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว
เห็นภาพเลยครับว่าผลกระทบมันเป็นลูกโซ่จริง ๆ แล้วในข่าวก็มีรายละเอียดที่ทำให้เรื่องนี้มันดูน่ากลัวขึ้นไปอีก
ค่ะ
มีการพูดถึงเขตที่โดนหนัก ๆ คือเขตเพเชอร์สซึ่งอยู่ใจกลางเมืองกับเขตดานีพรอฟสกี้ทางตะวันออก
อืม
โดยเฉพาะที่เขตดานีพรอฟสกี้มีภาพจากวิดีโอในเทเลแกรมที่ข่าวอ้างถึง เป็นภาพอาคารที่พักสูง 9 ชั้นกำลังถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงเลยครับ ลุกลามไปหลายชั้นเลย แค่นึกภาพตามก็น่าสลดแล้ว
แล้วภาพแบบนี้ล่ะค่ะคือสิ่งที่มันขัดแย้งอย่างรุนแรง กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น แค่2วันที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละที่ผมว่ามันชวนสับสนมากๆ ในขณะที่ไฟกำลังลุกท่วมอพาร์ตเมนต์ในเคียฟ พอย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ มันมีการพูดคุยกันอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นที่เจนีวาครับ
ที่เจนีวานะคะมีการเจรจากันระหว่างผู้แทนจากสหรัฐอเมริกากับยูเครนค่ะ หัวข้อหลักเลยก็คือการหารือแผนสันติภาพที่สหรัฐและรัสเซียเป็นตัวกลาง
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
ใหญ่มากค่ะ ถือเป็นความเคลื่อนไหวทางการทูตที่สำคัญมาก แล้วที่สำคัญกว่าคือผลของการพูดคุย จากฝั่งยูเครนเนี่ยดูดีมากๆ
ดูดีขนาดไหนครับ
AP ได้สัมภาษณ์โอเล็กซานเดอร์เบิร์ฟผู้แทนของยูเครนในวันจันทร์ คือ 1 วันหลังเจรจาแล้วก็ 1 วันก่อนโดนโจมตีนะคะ เขาบอกว่าการเจรจาเป็นไปอย่างสร้างสรรค์มาก หรือ very constructive
Very constructive.
ใช่ค่ะ และยังเสริมด้วยว่าทั้งสองฝ่ายหารือกันได้ในประเด็นส่วนใหญ่
เดี๋ยวนะครับ ผมงงนิดหน่อยคำว่าสร้างสรรค์มากกับหารือได้ในประเด็นส่วนใหญ่นี่มันเป็นสัญญาณบวกแบบสุดๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับบอกว่าเราใกล้จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว แต่ภาพที่ออกมาในอีก 24 ชั่วโมงต่อมากลับเป็นขีปนาวุธที่พุ่งเข้าใส่เมืองหลวงเนี่ยนะ มันเป็นไปได้ยังไงครับที่ข้อมูลจะสวนทางกันขนาดนี้
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อเราไปดูท่าทีของอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งรัสเซีย
ใช่ค่ะในวันจันทร์วันเดียวกันนั้นเองโดมิทรีเพสครอฟโฆษกทำเนียบเครมลินก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาพูดมันเหมือนหนังคนละม้วนเลย เขาบอกว่ารัสเซียยังไม่เห็นแผนสันติภาพฉบับปรับปรุงด้วยซ้ำไปค่ะ
โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากตอนแรกที่คิดว่าเป็นแค่ข่าวการโจมตีธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
มันกลายเป็นหนังสงครามการเมืองที่ซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลย ฝั่งหนึ่งบอกว่าคุยกันรู้เรื่อง คืบหน้าไปมาก แต่อีกฝั่งที่เป็นคู่ขัดแย้งหลักกลับบอกว่า ฉันยังไม่เห็นแผนอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ตกลงเราควรจะเชื่อคำพูดของนักการทูต หรือว่าเชื่อเสียงระเบิดที่ดังขึ้นในวันต่อมา
มันเป็นไปได้ว่าทั้งสองเรื่องอาจจะเป็นความจริงในมุมของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วนี่คือจุดที่เราต้องมาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เพราะมันมีสมมติฐานที่แตกต่างกันอยู่หลายทางมากๆเลย ซึ่งแต่ละทางก็นำไปสู่บทสรุปที่ไม่เหมือนกันเลย
น่าสนใจครับ ลองว่ามาเลยครับ สมมติฐานแรกคืออะไรครับ
สมมติฐานแรกที่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงนะคะ คือการโจมตีครั้งนี้เป็นการส่งสารโดยตรง เป็นส่วนหนึ่งของเกมการเจรจา
อ๋อ
นี่เป็นกลยุทธ์ที่เห็นได้บ่อยในความขัดแย้งที่ยืดเยื้อค่ะ ที่เราอาจจะเรียกว่า เจรจาไปรบไป คือใช้การกระทำทางทหารที่รุนแรงเป็นเครื่องมือต่อรองราคาบนโต๊ะเจรจาโดยตรงเลย
เหมือนกับเป็นการข่มขู่
ไม่ใช่แค่ข่มขู่ค่ะ แต่เป็นการปรับสภาพความเป็นจริงในสนามรบ เพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้เปรียบ
หมายความว่า ถ้าพวกคุณยังไม่ยอมตามข้อเสนอของเรา สนามรบก็จะยังคงลุกเป็นไฟแบบนี้ต่อไปอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ
เป็นการแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะมีการพูดคุยกัน แต่พวกเขายังเป็นฝ่ายที่คุมเกมในสนามรบอยู่
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างแรงกดดันขั้นสูงสุด บอกเป็นนัยยะว่าต้นทุนของการไม่เห็นด้วยกับเรามันสูงมากนะ แล้วการเลือกโจมตีเป้าหมายที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ยิ่งตอกย้ำสารนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก
อืม
เพราะมันส่งผลกระทบในระยะยาว แล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้กับสังคมโดยรวม มันเหมือนกับการเล่นหมากรุกสองกระดานพร้อมกันค่ะ กระดานหนึ่งคือโต๊ะเจรจา อีกกระดานหนึ่งคือสนามรบ และบางครั้งการเดินหมากบนกระดานหนึ่งก็เพื่อส่งผลต่ออีกกระดานหนึ่งโดยตรงค่ะ
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับ การทำแบบนี้มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอครับ มันไม่เท่ากับการทำลายบรรยากาศดีๆ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเหรอ
เสี่ยงมากค่ะ
อาจจะทำให้ฝ่ายยูเครนกับสหรัฐมองว่ารัสเซียไม่จริงใจ แล้วล้มโต๊ะเจรจาไปเลยก็ได้
เสี่ยงมากจริง ๆ ค่ะ นี่เป็นกลยุทธ์ที่อันตราย และต้องคำนวณมาอย่างดี เพราะมันอาจจะให้ผลตรงกันข้ามได้เลย คือแทนที่จะให้ศัตรูอ่อนข้อลง กลับไปเติมเชื้อไฟให้เกิดความเกลียดชัง แล้วก็ทำให้จุดยืนของฝ่ายตรงข้ามแข็งกร้าวยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ
ดังนั้นถ้าจะใช้กลยุทธ์นี้จริง ๆ ก็แปลว่าฝ่ายที่ใช้ต้องมั่นใจมากๆว่าตัวเองอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบจริง ๆ ค่ะ
โอเค นั่นคือความเป็นไปได้ที่หนึ่งละ ความเป็นไปได้ที่สองละครับ
ความเป็นไปได้ที่สองก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้ถูกวางแผนมาอย่างเป็นเอกภาพ แต่มันสะท้อนถึงการขาดการสื่อสารหรือความไม่เป็นเอกภาพภายในโครงสร้างอำนาจของรัสเซียเอง
อืม
พูดง่ายๆก็คือ มือซ้ายอาจจะไม่รู้ว่ามือขวากำลังทำอะไรอยู่
แต่ไอเดียที่ว่าฝ่ายทหารกับฝ่ายการทูตไม่คุยกัน มันฟังดูง่ายไปหน่อยไหมครับ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ขนาดนี้ ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้โดยไม่มีการอนุมัติจากข้างบนสุดหรือเปล่าครับ
คำถามนั้นดีมากค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ว่าไม่คุยกันซะทีเดียว แต่เป็นการที่แต่ละฝ่ายมีวาระและลำดับความสำคัญที่ต่างกัน
อ๋อ
ฝ่ายการทูตอาจจะกำลังพยายามหาทางออกอย่างหนึ่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อลดแรงกดดันจากนานาชาติ แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายทหารหรือกลุ่มสายเหี่ยว อาจจะมองว่าการผ่อนปรนใด ๆ ก็ตามคือสัญญาณของความอ่อนแอ
ครับ
แล้วพวกเขาก็มีแผนปฏิบัติการของตัวเอง ที่ต้องเดินหน้าต่อไปตามกำหนดการ เพื่อบรรลุเป้าหมายทางทหารให้ได้ในระบบราชการที่ใหญ่และซับซ้อน โดยเฉพาะในสภาวะสงคราม บางครั้งแรงเฉื่อยของแผนที่วางไว้แล้ว มันก็มีพลังมหาศาล จนยากที่จะหยุดยั้งได้ทันท่วงที แม้ว่าสถานการณ์ทางการทูตจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม
ฟังดูเหมือนเป็นเรือลำใหญ่ที่มีคนพายหลายคน แต่พายไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยค่ะ
คนหนึ่งพยายามจะเลี้ยวเข้าหาฝั่งเพื่อเจรจา แต่อีกกลุ่มหนึ่งยังคงพายมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางพายุอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้จริงๆอะคะ มันจะน่ากังวลกว่ากรณีแรกเสียอีก เพราะมันหมายความว่าเรากำลังเจรจากับฝ่ายที่ไม่มีเอกภาพในการตัดสินใจ และไม่มีใครสามารถรับประกันได้เลยว่า ข้อตกลงที่ทำกันบนโต๊ะ จะถูกนำไปปฏิบัติจริงในสนามรบหรือไม่
น่าคิดมากครับ แล้วความเป็นไปได้สุดท้ายล่ะครับ
ความเป็นไปได้ที่ 3 คือสิ่งที่อาจจะดูเรียบง่ายที่สุด แต่ก็เป็นไปได้เช่นกัน นั่นคือคำพูดของโฆษกเครมลินที่ว่ายังไม่เห็นแผน อาจจะเป็นความจริงตามนั้นทุกประการ
เป็นความจริงเลย
ค่ะ และการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันอังคารก็เป็นไปตามแผนการรบเดิมที่ถูกวางเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยที่หน่วยทหารที่ปฏิบัติการอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความคืบหน้าทางการทูตที่เจนีวาเลยด้วยซ้ำ
ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นแค่เรื่องของจังหวะเวลาที่บังเอิญมาเกิดขึ้นในช่วงนี้พอดีเหรอครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
การเจรจาคืบหน้าไป แต่ข้อมูลยังส่งไปไม่ถึงมอสโก หรือยังไม่ถูกพิจารณาอย่างเป็นทางการในขณะที่แผนโจมตีก็ดำเนินต่อไปตามกำหนด
ใช่ค่ะ มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ในความขัดแย้งระดับนี้ ความบังเอิญมักจะถูกตีความไปต่างๆ นานาอยู่ดี
จริงด้วยครับ
ไม่ว่าเจตนาที่แท้จริงจะเป็นอะไร ผลลัพธ์ที่ออกมาคือมันส่งผลกระทบต่อบรรยากาศของการเจรจาสันติภาพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันได้ทำลายความไว้วางใจที่เปราะบาง ซึ่งอาจจะเพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นมา และทำให้การเจรจาในรอบต่อไปยากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ
อือหือ
เพราะตอนนี้ฝ่ายยูเครนก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่าจะเชื่อคำพูดใด ๆ ที่ออกมาจากฝั่งรัสเซียได้อีกหรือเปล่า
พอฟังการวิเคราะห์ทั้ง 3 มุมแล้ว มันทำให้ผมเห็นเลยว่าสถานการณ์มันซับซ้อนและเต็มไปด้วยสีเทาจริง ๆ สรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้เรามีภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงในเคียฟ
ค่ะ
ประชาชนบาดเจ็บ อาคารพังทลาย ควบคู่ไปกับความไม่แน่นอนทางการทูตที่ฝ่ายหนึ่งบอกว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่อีกฝ่ายกลับบอกว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วก็ตามมาด้วยเสียงระเบิด มันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยว่าตกลงแล้วเจตนาที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
ถูกต้องค่ะ และนี่คือภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่ ที่การสู้รบและการเจรจาเกิดขึ้นซ้อนทับกันอยู่ตลอดเวลา ข้อมูลข่าวสารกลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิรบที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ครับ
การตีความเหตุการณ์จึงต้องทำอย่างระมัดระวัง เพราะทุกการกระทำและทุกคำพูดอาจจะมีความหมายแฝงซ่อนอยู่ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ ซึ่งความไม่แน่นอนนี่แหละคือเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างหนึ่งในความขัดแย้งค่ะ
พอเรามองภาพรวมแบบนี้แล้ว มันทำให้เห็นว่าเรื่องราวซับซ้อนกว่าแค่ข่าวการโจมตีเพียงข่าวเดียวจริง ๆ ครับ วันนี้เราได้เห็นรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เคียฟ ซึ่งมีผลกระทบที่เป็นรูปธรรมมาก
ค่ะ
และในเวลาเดียวกันก็ได้เห็นบริบททางการทูตที่เหมือนกับหมอกหนา ที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือ และความขัดแย้งกันของข้อมูลจากแต่ละฝ่ายอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ และเหตุการณ์นี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อ ซึ่งน่าจะเป็นคำถามที่อยู่กับเราไปอีกนานเลย
คำถามอะไรครับ
ในความขัดแย้งยุคใหม่ การกระทำที่รุนแรงในสนามรบ กับการเจรจาทางการทูตนั้น มันดำเนินไปพร้อมกันได้อย่างไร การโจมตีแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของภาษาทางการทูตเพื่อส่งสารบางอย่างตามที่เราวิเคราะห์กันในสมมติฐานแรก หรือว่ามันเป็นเพียงสัญญาณที่บ่งชี้ว่า การเจรจานั้นล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการกันแน่ นี่เป็นคำถามที่ข้อมูลที่เรามีอยู่ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ และเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ